เราโทรหามึง
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวดาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิพากันกินส้มอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องคุณสมพี่น้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สบายดีพี่น้องคุณสมนะจ้า
สบายดีพี่น้อง
เจ๊กเอาเราพี่น้องเอ้ย
ใช่ห้องนะบ่
แมว
มาไปตามมา
แม่เตี้ยนะ
ไปแล้วลงมาจากกินจะไปจะกิน
เอาบาดเจ๊พี่น้องถอดหมวกถอดหมวกว่าซั่น
นัวแห้งบ่
ไป อันนี้ก็
ยังไม่ปรุงกินก่อนวะ
เออ
เรื่อง
บ่มากปานใด
บ่มากวะ
กินอะไรลูกแต่ลูกแต่ลูกอ้วน
ว่านตัวแจกนะ สบายดีพี่น้อง
กินสมพี่น้อง
บดีก็
ก็แจกว่าให้เปิดกูเจอว่า
นี่
เจ๊ซ้ายลำหนัก หมากหวานค่ะวะ มันเห็นลูก
นี่แหละบรรยากาศในงานค่ะพี่น้องเอ้ยที่บ่ค่อยมีหยัง
นี่ไปได้ไหม
ไปแม่
มีแต่ลูกหลานมากินมาทานนำเนาะพี่น้องเนาะ
เอามามอบเงิน
ไปแม่คุณแม่ไม่ว่าเงินไปแม่ถึงเข้านะ
เจ๊อำมาลาก็มาพี่น้อง
มาพี่ลูก
มามอบเงินช่วยเหลือ
แม่ไปไว้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้เนาะ
มาจะเอาไห้นี่ จะเอาไห้ไหม
อยู่อ่ะไปเดียวไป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 เดียวไปไว้
ตำบักม่วงพี่น้องเอ้ย
สู้หมดพี่น้อง
สาวจ่อยตำจักครกแล้วมื้อนี้
สองหก
สองครกก็ซะ
ซอยครับพี่น้อง
แม่นซอยกันนั่นแหละเนาะ
ซอยกันมาในมือ เรียกซอยครับพี่น้อง
ได้บุญนำกัน
มัน
อืม
ชิงแหง
อืมกินส้มเด้อข้างในเด้อกินส้มเด้อ
หัวเรียรอได้
ส้มจะหวานเด้อ
เจียวปลาแดกเนาะ
แม่นจะประเด็
มาต่อกันพี่น้องเอ้ยสมัครเน็ตรายเดือน ทั้งสองช่องพี่น้องช่องละแสนป๊าโถพี่น้องสิว่าคือสิแพงแท้ช่องละแสนกีบพี่น้องจักว่ามันสิทนส่ำใดหั้นนะก็ลองสมัครเบิ่งสาวยูนิเทลเพิ่นมาสมัครให้พี่น้องเป็นสถานีเพิ่นมาสมัครเน็ตให้เนาะครั้งแรกเราที่เราลองสมัครเบิ่งใช้ดีส่ำใดเดี๋ยวถ้าว่าใช้ดีนี่ก็สิลดรายจ่ายแต่ละเดือนออกได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยปกติเราใช้บัตรนะพี่น้องใช้บัตรลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหั้นแหละก็หลายก็ประมาณสี่แสนต่อต่อเดือนเนาะพี่น้องอันนี้แสนหนึ่งต่อเดือนมันสิได้ใช้ได้บ่เพิ่งลองครั้งแรกพี่น้องเอ้ยสาวบริการยูนิเทลเนาะให้บริการเครือข่ายสถานีหรือว่าสัญญาณ เพิ่นมาสมัครให้มื้อแรกจ่ายไปแล้วพี่น้องสองแสนจ้าอู้ยลงแฮงเด้อเนาะ สองแสนกีบเพิ่นก็กินข้าวกับบูบอย ข้าวก็มีทอดปลา ทอดปลาแล้วก็ อู้ลมแฮงแฮงพี่น้อง และ ยังอยู่งานอันนี้ยังบ่ทันได้ออกนาพี่น้องค่ำๆจักหน่อยสิพากันเดินทางกลับออกนาบัดนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ สองสาวเพิ่นมาสมัครเน็ตให้มื้อนี้นะ
ไปลูกไปขอจะไปส่งเจ้าขอจะไปเก็บผักเก็บไข่โอเคบอก
<laughs> พาไปเบิ่งทางหลังครัวพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ สาวจ่อยเจ้าพา มาเบิ่งทางหลังครัวพี่น้องเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ยังเซาะบักหุ่งเตรียมอาหารแลง สาวจ่อยก็อยู่พี่เนาะ ป๊าดโธ่มาพ้อของดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวจ่อย โดยเดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้ตำเองเลย ตำบักหุ่งทอดปลาคือเก่าพี่น้องหลังครัวเราก็ได้ อ้าว <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้ พากันมาเก็บผักซอยงานพระเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเก็บผัก ที่กินได้แหละผักติ้วผักกระโดนผัก หลายๆอย่างหั้นนะพี่น้องเอ้ย
มาย่างเนี่ย
<laughs> มาทีมงานเจพาพามาพี่น้องเจเกาเหลาสาวจ่อย พาเลาะป่ามื้อนี้ เก็บผัก <laughs> ก็ห่างไกลจากบ้านอยู่เฮามานี่ก็ <laughs> สิรอดทั่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่อย่างอื่นก็บ่ได้ย่านย่านที่สุดคือน้ำมักจามนี่อีหลี ย่านย่านเออ
อืม
ไปหาหน่อไม้คือการจนบอกเขา
โควิดเราต้องรอดว่ะ ไปพี่น้อง
อือเพลงหาย่านย่านแต่บ่แม่นเว้า ย่านน้ำมักจาม
เอาก่อนแล้วบัด มาเก็บผักกับสาวจอยแล้วก็เจ๊สายแดกมา นำทางพี่น้องเอ้ยเฮาขี่กับสาวจอยมาค่ะเมื่อเจ้าครับเด้อสาวจอย
ครับนั่ง
อืม
อ่าต้องไปเป็นงาน
เก็บผักติ๋วพี่น้องเอ้ยเฮาเก็บไปแล้ว ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
บ้านเดียวกัน แม่
พุ่น ทางนั้นเจ๊พี่น้องเอ้ยเสียงแซวๆอยู่ ผักติ๋วก็ตามฤดูกาลนั่นแหละผักก็เพื่อลดรายจ่ายเนาะ
อืม
สิบ่พอเฮ็ดซะบ่พี่น้องเอ้ย
พอเฮ็ดเอาเฮ็ดเลยจ้า
ขอบคุญกับคุณที่เขามารับชม
เอาไปดอก
ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่
เพื่อเป็นกำลังใจ ปาดงามอีหลีเขาหามพูดแล้วว่ะ
อย่าหูดเธอเด็ดเอาหูดแล้วมันหาดกินบ่แซ่บ
พี่น้องเอ่อ
เด็ดเอาว่าซั่น
สบายดีเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสบายดีหรือบ่
คุโน่พี่น้อง
เออฉะนั้นไม่พูดไม่ใช่ฮะแต่ฮะ
เออมันหาดมันกินสิบ่แซ่บเพื่อมันต้องเด็ด
เก็บผักจ้า
คันหูดจาดหูดจาดเลยมันง่ายอยู่
อืม เขามาป่า
เพื่อไปปิดไปไปมา
บ่เต็มกระสอบบ่ให้เมื่อว่าซั่น <laughs> มากับยา เอาต่อ
ก็สตาร์ทได้บอกเลยใจ
เกลืออันนี้บ่เอาบ่
จังหวะแรกก็สตาร์ท
เกลือใส่ตันน่ะบ่เอาบ่
เราจะต้องใช้ปะ
ไป มากันจะคนสองสี่หกเจ็ดคนพี่น้อง
เจ็ดคนจ้ะ
เจ็ดคนบ่มีแปดติเนาะ
เอาไป
เฮ้ยคนตกตะแกรงคือสิลายเฮ้ย
อือ
กกอันนี้เนาะ โอ้สัญญาณแบบนี้เนาะโอ้โหปาก
เออ ไปเราไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
เครื่องป่ายังหมดเครื่องครับ
<laughs> มาเครื่องป่าแล้วว่าซั่นยังบ่เครื่องฮอดอันกระสอบ
ต้องมาเครื่องป่ายังหมดเครื่องเนาะ
ป้าครับ แม่น
น้องใหญ่เลย
เราเก็บผักไปพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยววิวงามๆนะ
เบิ่งได้หาสิถ่ายมุม
อันถ้าต่อยแล้วจะต่อไปแล้วนะ เฮ้ยต้องเคยไปเฮือนแต่งมาบอยู่แกงกอก งามเนาะ
อันเฮือนผักนะแล้วแล้วบ่
ฮะ
เฮือนผักไกลๆเฮือนเจ้าหั่นน่ะ
แล้วแล้วอ่ะฮะแล้วแล้ว
แล้วเลยเออ
อยู่บัวข้ามพูดแล้วแล้วได้งามนะ
โดย
บ้านอยู่แกงกอกในเจ้ายังไม่เห็นจะเห็นแต่เสียวโอ้ย วิววิวเวอร์วิวเวอร์
ยังยัง
มันมืดไปเที่ยว
เออวิวเวอร์
<laughs> ผักกระโดนพี่น้อง มันอยากแก่ก่อน มันแก่ แม่งแค้มจิกนี่บ่มีบ่เนาะ
โลละสามแสน สามแสน สวัสดีพี่น้อง
เงินเงินไทยนี่
เงินบาทเนาะ
อ้าวเขาว่า
เงินบาทนะโลละพันปลายพันสองพันสอง
เออ ไปพี่น้อง
เฮ้ยพักนะเฮ้ยพักกระโดนนะ
อ๋อเนี่ยนี่นี่
พักยังไง
พักอีหยังอันนี้นะ
ตอนนี้แหละแซ่บ
พักตัวเธอว่าวนะบ่
แมน นี่ได้นี่ได้นี่ได้
จองลงมาเฮ้ยจองลงมา
อ้าวไป
บ่แม่นเฮ้ยบ่แม่นต้นมะเขือ
บ่
เออ
เออคือคืออยู่ได้
พัก
หมากมันก็กินได้นะต้นมากินแมงวัน
พักยังโกยเจ๊เธอว่าวนะมันคือเป็นคน
เออต้นแมงวันน่ะกินแซ่บ
ต้นขี้แมงวันนะ
แมน
อ่า
ให้กินบ่แม่บ่
เป็นครั้งแรกได้นี่ที่
กินไปแล้ว
ที่ว่าพักอันนี้กินได้นะ
มันอ่อนนะเฮ้ย
มันแซ่บ
เบิ่งคือแก่เฮ้ยบัดทุกทุกมันอ่อน
มันแซ่บบ่
อืม
เออ
โงยแล้วมันไม่เคย
โอ้ยจริงเหรอ
หัวมาเฮ้ยตัวผู้เป็นผู้หญิงแห้งแห้งนะ
<laughs> กำลังสิจองพี่น้อง เอ้า
มันคาต้น
เอ้า
อันนั้นมันสิลงบ่โอย
ลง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 มีความพยายามแป๊บหนึ่งเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ย
จังหวะนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
มันโรคความโอ้ย
หมดแดงเฮ้ย
ไปไป
เอ้าเอ้า
ไปแล้วแอร์ตัวหักเลย
แป๊บนึงเฮ้ย
หมดแดงเฮ้ย
เออหมูแดงเด้อ
เอามันแดงลายดีเนี่ยต้นนางจ่อยนะพูดเนี่ย
ป้าดโถพี่น้องเอ้ย
เลือดของหาเว้ย
ลงมาเป็นต้นออกมาเด้อออกมาเด้อ
เด็ดซอยเด็ดซอย
มันแดงอะไรได้น้องจ่อยมันเหนียวสตาร์ได้แค่
เฮ้ยมันคือเป็นคนมันกินหมดได้
อืม อืม
มันคนละต้นได้ฮะ
มันคนละต้นบ่จ๊ะ
มันคือเป็นคนสานี่
กินบ่ได้อีมึงแต่เขาเมาหัวตาย
เอาละต้น
คือเป็นคนวะ
มันคนละ
อุตส่าห์จ้องมานะเจ้
กะ
เดี๋ยวเจ๊เจ๊บ้างบ้าง
บอบอมันคนละต้น
ใช้
คนละแนว
คนละต้น
ตัวจะปิด
อยู่ในกระสอบมันคนละ
กระสอบตัวไหน
ตัวตัวไหน
ต้น
อ้อแม่
เฮ้ยปลาลอมาบังดู
นี่สอบน้ำนางจอยฮะ
เก็บผักพิษเกือบขาแขก
ของเรา พี่น้อง ก็เกือบเป็นโทษด้วย
นี่ใบมันเกลี้ยง
นี่ใบแบบนี้
เออ
นี่
อันนี้มันเป็นคน
ตัวนี้มันเป็นคนแต่มันคล้ายๆคือกัน
โอ้ยใบแทนบไดคือกันอีก
บอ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 
บ่บ่คือกันบ่
มันพีชนี่
แต่มันหนาตาคือกันเนาะกิน
เออมันหน้าตาคือ
โอ
แขก
กัน
กินละแขกเมาละ
้ย
แขกขาตาข้างทั้งงาน
ตายเด้อสองสี่หก
เจ็ด
คอยเป็นหยังคอยเป็นหยังบ่
เจ็ดคน
ไปตรวจเบิ่งได้เนาะ
พี่น้องเลย
คิด
พอแห้งเลยสิเป็นโทษพี่น้อง
เยี่ยมมากแล้ว
อ๋อ เออมันมันงามมันคือกันเนาะ
อุตส่าห์ปั๊มลงมาเก็บผักพิษพี่น้องเอ้ย
พากันปั๊มจะสิตาย
ปีนต้นไม้ขนาดพี่น้องขนาดพี่น้อง
ไปต่อ
ใช้โดนหลอก
กลุ่มเอาไปเลยบ่แม่จ้ะ
นี่อันนี้กินได้ป่ะ
อืม
อ๋อ
นี่นี่แบบนี้
แบบนี้ว่าซั่นแต่มันแก่บ่
แก้ได้
ขนาดว่าบอกให้เบิ่งแบบมันซื้อ
โอ้
เดี๋ยวว่า
แล้วเราเขาพูดถึงที่งานใช่ไหม
อ๋อ เอออยู่
บ่เห็นบ่
แม่นอยู่บ่ คือใบน้ำเกี้ยงแท้หยา
อ๋อพี่น้อง
มันบ่แม่นบ่
เห็นว่าเป็นเป็นคูนี่หลายปีแล้วเฮา
เอาแทะกันเบิ่งสาวจอย มันคือกันอยู่บ่เกี้ยงอยู่ได้นี่เกี้ยงอยู่
แค่เลย
เออ คือกันนั่นแหละ
อือเนาะ
ไป ก็แม่นขาเขาตายพี่น้องเอ้ย เชื่อพากินบ่ได้นี่สิเมาสิเบื่ออะไรแหละ ใครแต่ว่าหูทันเนาะ เก็บไปสักทีไป สไลด์สิมีผักติ้วผักกระโดนนะผักเต้าพี่น้อง ผักเต้ากินแกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
ให้มาห้อยเรือพี่น้องจ้า
ใช่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนเฮาก็เก็บซอยขึ้นคือกันนั่นแหละพี่น้อง บ่มีเห็ดผึ่งออกวะเนาะ
อืม
เห็ดปวกก็บ่พอวะเนาะซุมเฮาสิ
ตัวให้
บ่มีมีดเฮาก็สิใช้อาวุธของเฮานะ <laughs> คือมือพี่น้องเอ้ย
ทำหน้านะมันมวนอะไรนะ
อืม ตาม เลาะป่าเก็บผักอืมพอแล้วบัดนี้ พี่พี่ว่าซั่นไปซะจอย
ไปไปไป ไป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 
เก็บผักอีเลิศพี่น้องเอ้ยแกงใส่หอยคือสิแซ่บเนาะ
เฮ้ยพระเบี้ยพานเอาเลย
เนาะแม่น
เขาพักหนึ่งเอาเอาวัชพักเลย เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ใส่
เทใส่รวมกันบ่
ถ้าก็มีใส่น้ำกันมาละไพ่เริ่มมาใส่พี่
เอาสิเปลี่ยนกระสอบกันละ
อ่ะ
เก็บไปน้ำพี่น้อง
มาข้าวมาแล้วนี่นะ
อ
จะบอกว่าว่าเอาอีก
ขออภัยื
มต้นมะพร้าว
อย่าเอาเด้อให้มาขอใคร
เอาเดี๋ยวบอกไป
เอาเป็นหยัง
เออ ซื้อบะ
อู้พักอะไรเล่านะเฮ้ย
อืมผักกระโดดน้ำบ่นะ
เอาได้บ่นะฮะ
เออแล้วนี่จะนั่ง
อืมงามเลย
ขาดไปเลยเนาะ
ไปไปไป
โอ้ยจะเอาต่อมันพอดีกระเทินบุกป่าบุกโดมามามาไว้มันอันนั้นขึ้นกัน
มากับสาวจอยเนาะ เก็บผักอีเลิศ
อืม อ้าว
เขาบอก
เก็บไว้เป็น
พระ
ให้เอาเป็นกระสอบเดียวกันสาวจอย
ผู้ใหญ่เนอะ
อืม
เออ
ยา
เด็ดเอาพี่น้อง
หอมเลย
หอมหอมเลย
รับที่เนาะ
อืม
ตำบักหุ่งเด้
ไม่ละ
คุยเนาะ
อืม
ยานางเราก็มีแล้วค่ะ
อืม อืม
กองพี่น้องโอ้ยเป็นป่ายผักอีเลิศ
มันว่าเขาแบบเลยเฮ้ย
ทำไมเป็นประธานเงินจังหวัดดี
คู่เราก็มีผู้ได้เขี่ยวหมากค่ะนะ
อยู่ในสวรรค์กับหนึ่งฟ้าหาพันบาท ป้าไปว่าว่าว่ามันได้กับลง
อืมเป็นผุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้อึด
ทีนี้เป็นไปถึง
ป้าสาวจอยเฮ็ดแล้วเอาทั้งพี่ทั้งพี่สาวจอยสิ
เออวัดป่าสวรรค์เฮ้ยต้อง
ทั้งผู้ยังงามอยู่
เออครับ
จองก่อนได้
อืม
โอ้เรื่องเงินนี่เต้งอ่าว่ามันไม่ได้กันโอ้
เก็บผักอีเลิศไปพี่น้องเอ้ย
มัน
ย
ซอยๆกันเนาะ
มีครับ ทางบ้านห้างมี
เงินเมืองนอกอ่ะ
ช่วยกัน
เรียกในเต้งอันนั้นแล้ว
พอพออะไร
มีต้นมะนาวต้นมะกรูดอีกโอ้ยใบมะกรูดก็มีพี่น้อง
เต้งโซ่และล่ามออก เต้งเต้งอันบ่ได้ไปขึ้นเพิ่นแต่เนี่ยการนั่งนี่ฮะ
อันนี้คือต้นมะนาวเนาะ เดมากมัน
ไปจูบและกระทืบแล้วมาเข่าฟันนั่งนี่เลย มาอืมคนก็เลยให้ว่าอีนี่มึงพยบพะเยาว่ามากระทืบกูอ่ะ
หืม
อืม
ก็บอก
มันก็เลอะตายเดี๋ยวมึงนะ
ก็บอกไปขึ้นเพิ่น
วันแล้วนางบ่ฮู้ว่าหมดคืนอยู่ตายแต่ว่าเอื้อยเอามาให้เอื้อยนางเอามาให้นางนางสมัยนางไปหาเงินอยู่ไทย โอ้ว่าเราบ่ได้ก็บ่เป็นตาได้ก็ได้เงินนะ เองครับจนบ่ได้เฮ็ดงาน
เราได้เฮ็ดผึ่งดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที่พอจะได้ห้าหมื่นจะต้องได้ห้าหมื่นพอจะได้
ได้ดอกเดียวมาลง
เก็บดอกเดียว
สามหมื่นก็ต้องได้สามหมื่น
ที่
เพราะว่าเกะพักนั่งเลิศนี่มัน
ไปเก็บ
ราคาตรงนี้อัน
มักอยู่บนเปื้อนบนสกปรก
ราคาสว่าง
แม่
นางคำเบ้าครับ
อ๋อ
เห็นบอกเขามัก
มันมักซุ่มเนาะ
อืม
เจ๊เบ้าอ่ะเจ๊คำเบ้า
อืมซึมได้เลย
ล้างของน้ำ
โอ้ยเอื้อยเต้งฮะดิเออแม่อีซันดี้ฮะ
นางอันหูดอันแบบนั้นเลยบ่
จองเฮ้ยฮะ
เออ
เขาเด็ดอันยอดมัน
โอ้ยมันคุ้มยิงเถอะคันโตได้ตัวเสือมันจะมีราคาบอกก่อน
เด็ดเอา ไปพี่มาพี่พี่
ก่อนโตออกจากเพื่อนโตกับผ้าไป
อ้าวผ้าผ้าหอมนะ
ราคาคือกะลามแห้งแห้งเลย
อือมะพร้าวมันหน่วยใหญ่
เมื่อก่อนเต็มไฟอันนี้แหละบันนี้แหละแม่โซ่บอกเต็มโซ่เลย
ปาดงามอีหลีทางนี้
อ่า
เลย
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยคันน้องเลย
โซ่เลยทางนี้บอก แม่โซ่
อันนี้สิเป็นคันน้อง
อ้าวลำบอกเต็งเลยไปที
หาทำไม
ป๊า
อืม
ดงามมะลิเนาะ
มาได้เอาไว้เป็นร่องแล้ว
เพื่อนอืม
แต่ว่าเงินนี่
งามเลย
มันมักเปื้อนๆเนาะผักอันนี้มัก
โอ้ย
เออ
ซุ่มๆเนาะ
ยิงเขาจะบอกเขาจะไม่ได้เห็น
อื
ทางมันมา
ม
เปื้อน
เพื่อนกันแล้วมันอันไหนได้เพื่อนอ่ะ
เก็บซอยค่ะ
เพื่อนในตลาดเองครับ
อืมนักขักเนาะ
เฮาก็เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เขาเลี้ยงอยู่อันกรุงเทพกับเขาเลี้ยงเต้งฮะ
รับสิเนาะ
เป็นชาวบ้านเป็นสะอ้อน
คือวัดวัดยังเองไปเอง
วัดป่าแค่นี้
อืมงามเนาะสาวจอยเนาะ
คือจักรวัดป่า
อืม
วันนี้พี่น้องป๊าดอุบทุ่มอยู่โอ
บอ
จะมือสิคอยไป้ปลูก
ย
เออวัดป่าทางน้องเดินนะเบ้า
พี่น้องเขาเขาสิไปปลูกเนาะ
อืม
แล้วมาบ้านบ่
นะเฮ้ย เฮ้ยมาพี่เฮ้ยพี่พี่มา
เก็บผักพี่น้อง
สิ อืมพี่น้อง
บอบอมันเป็นกราฟ
กับสาวจอย
เสื่อมบ่เฮ้ย
มีแต่หยอดงามๆ
บอเสื่อม มันเป็นกราฟแล้วเขาก็ใส่อันอันนะให้มงกุฎสองอันลงไปในหันมีไม้สองอันและห้ามมีกับกับ
แล้วครับปลูกติดอยู่นี่ น้ำ
ใส่กระเป๋าเงิน
อืม
เวลายิงสิว่าเราพายิงกับทาปากปากกูลงกูลากูลงกู
เออ
แล้วมันกระทามันจะมีบอกว่า
ห้องกับ
โฮมโฮมกูนะโมโฮมกูกับนวดขี้เผิง
ห้อง อืม
งามงามพี่น้องเอ้ย
อันนั้นแล้วอันนั้นแล้วอันนั้นแล้ว เฮ้ย
เออ
ผักอันนี้ก็กินได้บ่เนี่ย
หาเงินราคาหมด
เออแล้วประกอบกันได้
อืม ได้
เป็นรักเขาลง
อื ม
โอ้ยคัน
ก่อนมันสิออกเพื่อนมันอาบน้ำมันกระทะก่อน
พี่น้องเอ้ยซอยกันเก็บผัก
อืมกระทาก่อน
ซอยงานแม่ใหญ่
เข้าห้องน้ำห้ามเอาข่าวได้
ลูกหลานซอยกันพี่น้องเอ้ย
บ่ให้เอาข่าวแม่น
เอามันกระเทียมนะ
สมุดโต๊ะสีขาวอ่ะครับเป็นไปกับโต๊ะจะบอกให้ฝากกระเป๋าในอยเด้อ เต็งบอกบอกแล้วว่ามีของดี
มีแต่ยอดงามๆโอ้ยทางพี่สาวจอยข้างๆพี่
ฝากไว้ซื้อ
อืม
มีแต่ยอดงามๆ
การเต้งหูจักอันคือโต๊ะก่อนน่ะนะเต้งสิบตีนโต๊ะเทหายต่อต่อเลย ทีนี้เต้งหายต่อแต่มันมันเต้งมีซองกราบเด้
โอ้ย
กำลังว่าสีวันที่เก้านะเฮ้ย
อืม
อืม
สะออนพี่น้องเอ้ยหมักไผ่หมักไผ่หรือว่าหกผ้าเอาไผ่หั้นนะ
เอออันสูตรโดดน้ำบ่
สีเหลือง เก็บผักอีเลิศ
ทำอะไร
แต่สหอยเนาะ
แม่ให้เอ้ยเสียวอยู่กระโดด
แม่นลาเลยนะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ่คันว่าบ่เป็นของเราบ่เราบ่โดนมื้อนี้มื้อต่อไปเราก็โดนอยู่ดี
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เกาะลาว